เอ้ย อะไรอยู่ในนี้เอ้ย ไอ้โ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 อ้เละหมดเอาเละหมด เฮ้ย ออกมา ภูเอาของหล่นหมดละเอาเอาเอา ภู เอาเอาเอา เอาออกมาเร็ว
เอามาเอาหนูออกข้างนี้
ๆออกไม่ได้แล้วกันน่ะ
มาเอาหนูออกข้างนี้
ออกไม่ได้แล้วอยู่ในนั้นแหละ
หนูออกข้างนี้
หนีแล้วนะไปก่อนแล้วนะ เอาเอาไอ้เด็กคน เอาหล่นหมดของ ออกมา ออกมาเร็วๆไปแล้ว ไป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 เร็วๆนั่นร่วงหมดละของเขานะ มาเร็วๆ
ก็ได้
เร็วๆออกมา